สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ วงในตัวจริงเสียงจริงอย่างเงิบ ให้เวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานเถอะนะ เรื่องตำรวจส่งสำนวนให้อัยการมันของตายอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าจะพร้อมเมื่อไหร่วันไหน เดาเล่นๆก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้า หากตำรวจส่งสำนวนไปยังอัยการ เดี๋ยวตำรวจก็โทรแจ้งชัยพลให้ทราบ สำหรับกองเชียร์กองแช่ง ที่ตามติด คิดคิดลุ้นๆกันว่าทางอัยการมีเวลาทำงานแค่2ผลัด3ผลัด แล้วรีบสั่งฟ้อง คิดว่าไม่มีทาง อย่างที่บอกคดีนี้ มันเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจคงใช้เวลานานหน่อย ผมคิดว่าอัยการเพียงท่านเดียวคงไม่พอสำหรับสำนวนเป็นพันหน้า คาดว่างานนี้คงมีการตั้งคณะทำงานกันบ้างแหละ เรื่องระยะเวลาในการพิจารณาก็คงอีกหลายวันส่วนชัยพล หากทางอัยการสั่งฟ้องไม่ทันก็ไปรับเงินประกันตัว 180,000 คืนป้าแตน ห้ามมุบมิบ ปล่อยให้เวลาอัยการทำงานไป แล้วหันมาดูแลตัวเองคนรอบข้าง คนในครอบครัวดีกว่า ถึงเวลาสั่งฟ้องเดี๋ยวก็รู้เองแหละ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook The Temple News ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับอัจฉริยะแจ้งความกลับอภิวัฒน์ขันทองข้อหาแจ้งความเท็จชี้ไม่มีอำนาจแจ้งใครหมิ่นเจ้าพนักงานเพราะพลเอกประยุทธ์ไม่ได้มอบอำนาจให้ กองบรรณาธิการ Temple เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เข้าพบตำรวจกองปราบปรามเพื่อแจ้งความเอาผิดนายอภิวัฒน์ขันทองกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในข้อหาแจ้งความเท็จ อัจฉริยะกล่าวว่าก่อนหน้านี้นายอภิวัฒน์ได้แจ้งความดำเนินคดีเอาผิดตนในข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่กรณีวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลด้วยถ้อยคำหยาบคายและกล่าวหารัฐบาลลักลอบค้าของเถื่อนและสิ่งที่พูดในไลฟ์ ผ่านทาง Facebook ก็เป็นความจริง อีกทั้งตรวจสอบหนังสือคสต.ก็พบว่านายอภิวัฒน์ไม่มีอำนาจในการแจ้งความเพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่ได้ทำหนังสือมอบอำนาจซึ่งในส่วนนี้ได้มีการทำหนังสือไปถึงอัยการเพื่อขอ ให้เรียกสอบพลเอกประยุทธ์ว่ามีการมอบอำนาจจริงหรือไม่ โดยอัยการนัดฟังคำสั่ง 5 สิงหาคมที่จะถึงนี้ อย่างไรก็ตามช่วงที่วิพากษ์วิจารณ์ผ่านไลฟ์สดเพจ Facebook ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ 20 นาฬิกาซึ่งไม่ใช่เวลาปฏิบัติหน้าที่ของนายกอย่างที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหา การกระทำของนายอภิวัฒน์จึงเป็นการกล่าวหาเท็จ ในวันนี้ตนจึงต้องมากองปราบปรามเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกลับ สิ่งที่ตนพูดเป็นข้อเท็จจริงที่ได้รับข้อมูลมา หากสิ่งที่พูดไม่ใช่ก็ควรจะออกมาโต้แย้ง อย่างกรณีที่มีการพูดถึงสสพรรคภูมิใจไทยในช่วงของการไลฟ์สด ว่ามีความเชื่อมโยงขบวนการปลอมใบภาษีและโกดังของเถื่อนนนทบุรี ก็ยังไม่เห็นมีใครออกมาชี้แจงแต่อย่างใด ท้ายนี้อยากฝากว่า รัฐไม่ควรใช้นายอภิวัฒน์ในการปิดปากประชาชนไม่ให้วิจารณ์ และฝากถึงดารานักศึกษา ว่าถ้าโดนนายอภิวัฒน์ฟ้อง ก็ขอให้ดำเนินคดีกลับอย่าไปยอม เบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนได้ทำการสอบปากคำนายอัจฉริยะเพื่อนำไปพิจารณาควบคู่กับพยานหลักฐานต่างๆก่อนส่งต่อให้กับผู้บังคับบัญชาพิจารณาสั่งการต่อไป จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ โดยปกติทนายตั้มไม่ใช่ทนายที่จะมานั่งไลฟ์สดด่าใครทั้งวี่ทั้งวันเหมือนคนไร้อาชีพและไม่มีงานทำเขาไม่เคยได้รับข้อมูลวงในจากตำรวจแล้วไปเคลมเอาหน้าเหมือนใครบางคนทนายตั้มไม่เคยไปโหนเคสของชาวบ้านเพราะมันผิดมารยาททนายความและลูกผู้ชายเขาไม่ทำกัน ทนายจะพูดและทำคดีของเขาเองนานๆครั้งถึงจะมาวิจารณ์คดีที่เป็นกระแสสังคมเท่านั้น แต่ก็เข้าใจได้จากหลายคดีที่ทนายตั้มทำอาจจะทำให้ทนายและทะแนะร้อนรนเพราะตามสันดานคนหิวแสงต้องวิ่งเข้าหาสปอตไลท์ไม่งั้นตัวเองจะหายไปจากพื้นที่สื่อ ก็พยายามใส่ร้ายต่างๆนานา อยู่หน้าคีย์บอร์ดสวมวิญญาณนักรบแห่งบางระจัน ปลุกระดมให้ลูกเพจพิมพ์ข้อความแรงๆว่าทนายตั้ม จากที่ผมรู้จักทนายตั้มมาเขาก็พยายามให้อภัยคนเขาเหล่านั้นมาตลอด แต่เลือกดำเนินคดีบุคคลที่กล่าวร้ายให้เขาเสียหาย และเลือกฟ้องหมิ่นประมาทกับคนเริ่มเรื่อง เพื่อสั่งสอนให้เขารู้ว่าอย่านึกว่าจะพูดอะไรก็พูดโดยไม่ต้องรับผิดชอบใดๆ พอมาศาลน้ำตาซึมแทบจะคลานเข่ามาขอโทษทนายตั้ม อยากจบ ผม ไม่ได้โพสต์นะ แอดมินคนอื่นโพสต์อ้างได้ทุเรศ ไร้ความรับผิดชอบใครกันแน่ครับที่เป็นคนสองซิมไม่ใช่คุณทั้งสองคนเหรอ ที่เป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เดี๋ยวอวยกันเดี๋ยวด่ากันประสาทดีจริงๆ จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ก่อนหน้าชัยพลจะอาสาไปส่งพระมีใครอาสาจะไปส่งก่อนหน้านั้นไหม ถ้ามีชัยพลนี่พลอยฟ้าพลอยฝนโดนหางเลขนี่หว่า ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่า เหมือนตอนแรกเขาจะให้ผู้ใหญ่นะแต่ผู้ใหญ่ติดงานอะไรนี่แหละเลยมีคนถามชัยพลว่าว่างส่งพระได้ไหมถัดมานะครับบอกว่าความเหมาะเจาะให้เกิดเรื่องราววงเล็บที่ต้องเจอ เวลานี้อยู่ที่ทนายค่ะเชื่อว่าทุกอย่างมีคำตอบมีเหตุผล รอถัดมานะครับบอกว่า มันถึงไม่เมคเซนส์เรื่องจะไปรับพระแล้ว ดอดไปอุ้มหลานทำไมนี่แหละจุดที่ต่อ ไม่ได้ของตำรวจไม่มีเหตุจูงใจถัดมานะครับบอกว่าผู้ใหญ่ติดอยู่ด่านโควิดถัดมานะครับบอกว่าน่าจะติดงานบุญประจำหมู่บ้านถัดมานะครับบอกว่านั่นไงครับป้า คนมันจิตบริสุทธิ์คงไม่คิดวางแผนอะไรไว้ถัดมานะครับบอกว่า ผู้ใหญ่บ้านไหว้วานให้ลุงพลไปส่งพระแทนเพราะแกติดเรื่องตรวจด่านโควิด ถัดมานะครับบอกว่า ใช่ค่ะผู้ใหญ่นิ่มแกเคยให้สัมภาษณ์ว่าแกติดงานเลยให้ลุงไปแทนถัดมานะครับบอกว่าตอนแรกผู้ใหญ่บ้านจะไปส่งค่ะแต่ไม่ว่างเลยให้ลุงไปแทนพระไปบอกลุงให้ไปส่งตอนไปบิณฑบาตค่ะตามสื่อที่เสนอช่วงแรกถัดมานะครับบอกว่า น่าจะผู้ใหญ่นิ่มค่ะถัดมานะครับบอกว่าเหมือนน้าเสริมวงเล็บเป็นรองผู้ใหญ่แต่ไม่ว่างเลยเป็นลุงถัดมานะครับบอกว่า ผู้ใหญ่บ้านค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าไม่รู้ว่าการไปรับพระของลุง นี่เป็นสวรรค์คอยช่วยหรือนรกคอยทิ่มแทงกันแน่ถัดมานะครับบอกว่าตามข่าวนะคะเคยได้ยิน บอกว่า ผู้ใหญ่บ้านน่ะจะไปส่งแต่ไปส่งไม่ได้เลยให้ลุงไปส่งค่ะคลิปนี้อยู่ช่องข่าวแรกถัดมานะครับบอกว่าพระบอกลุงล่วงหน้าก่อนวันนะ มะเหมี่ยวหายแล้วให้ลุงน่ะไปรับถัดมานะครับบอกว่า เหมือนแกน่ะถูกเลือกไว้แล้ว ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เฮ้ยเบาได้เบานะเวลาที่ชัยพลโดนจับ อีกคนที่เกาะแขนแจไม่ทิ้งชัยพลมีแต่ยายแตน ถ้ายายแตนไม่มีสติใครมีวะ ยายแตนอย่างน้อยๆมีหัวใจ มีความซื่อสัตย์ผัวอยู่ไหนครูอยู่นั่น มีใจแน่วแน่ เท่ายายแตนไหมนะ มาว่ายายแตนไม่มีสติ ชีวิตชัยพลไม่ต้องมีรถ BM ไม่ต้องมีสินแส ไม่ต้องมีพระอาจารย์ดังที่ไหนหรอก แค่มียายแตนในใจ มีมือยายแตนในกำมือใหญ่ ชัยพลไปไหนก็ได้ทางนั้นไม่ว่านรกสวรรค์ จะรับรถไหม จะรับเป็นตัวแทนขายไหม อีฉันไม่มีความเห็น เป็นเรื่องของชัยพล ของยายแตนจะตัดสินใจ แต่อีฉันไม่ชอบให้ใครมาว่ายายแตนของอีฉันแบบนี้ แค่เขาไม่รับของต้องว่าขนาดนี้เลยเหรอฟะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า เห็นหลายทีละ ไอ้พวกอวยตาพล แต่เอะอะ ด่าป้าแตน ว่าเขาไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ ด่าเหมือนเขาไม่ใช่คน เออ ดีเนาะ รักผัวเขา แต่เกลียดเมียเขา ลืมไรกันหรือเปล่า นั่นเขาผัวเมียกัน ตาพล มันไม่ตายหรอก ถ้าไม่มีพวกเกาะทั้งหลายอะ แต่ลองไม่มีเมียคนนี้สิ จบข่าวไปนานละ ทั้งใจร้อน ทั้งหัวดื้อ ไม่ได้เมียคอยรับหน้าทุกอย่าง เละเป็นโจ๊กไปแระ มีเมียดีขนาดนี้ พวกอีผีก็ยังตามจิกตามด่าเขา ไม่สำเนียกตัวเอง ดีตายละ นี่เลิกตามดูพวกไลฟ์สด เพราะรำคาญ EFC ที่ไปเม้นด่า ป้าติป้า เอะอะอะไรโดนตลอด ขนาดบางเรื่องตาพลผิด แต่ยังมาลงที่ป้าแตน ทั้งฝังรักฝังเกลียด สติดีกันเปล่าฟะ อยากรู้จะมีผู้หญิงสักกี่คนที่อดทนกัดฟันสู้ได้ขนาดนี้ นี่ไม่ได้อวยนาง แต่เอาจากที่เห็น ที่นางคอยรับหน้า เคลียร์ทุกอย่าง บอกตรงๆ ยกย่องนับถือใจนาง เพราะเป็นเราเจอแบบนี้น่ะ จะอดทนได้ครึ่งของนางหรือเปล่าเถอะ